สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวิดีโอพิเศษนะครับ ก็จะมา แสดงความเป็นเจ้าของ อลิขสิทธิ์นะครับ Fast DCA คือผมไปศึกษากฎหมายลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับ ก็เวลาเราประดิษฐ์อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็ เราจะมีลิขสิทธิ์ทันทีนะครับในผลงานของเราที่เราสร้างขึ้น เราไม่ได้ไปก๊อปจากที่ไหนมานะครับ ก็เราก็จะเป็นเจ้าของเลย ทีนี้ผมก็ได้อัปโหลดตัว โค้ดเนี่ยขึ้นไว้ใน Git ส่วนตัว private เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวบอทตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะทำการโพสต์วิดีโอเพื่อ แสดงความเป็นเจ้าของสิทธิ์ของ บอทนะครับ โปรแกรมเทรดบอทคริปโตนะครับ Bitcoin ชื่อว่า Fast DCA นะครับ ก็ ใน กลยุทธ์เนี่ยนะครับ ผมจะอธิบายกลยุทธ์ให้ฟังเนาะแล้วก็อธิบายตามวิดีโอที่อัดไว้นะครับ แล้วก็ส่วนโค้ดเนี่ยก็ไม่ได้เผยแพร่นะครับ เพราะยังเป็นความลับอยู่ นะครับ อ่าโอเค อ่าเริ่มต้นนะครับก็ถ้าจากวิดีโอที่เห็นเนี่ยนะครับ เราก็ จะเห็นว่ามีจุดสีฟ้ากับจุดสีส้มนะครับ จุดสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นจุด สำหรับเหมาะกับการซื้อนะครับ เป็น best position to buy หรือ sell นะครับ ก็ เกิดจาก จุดที่เป็น อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสีฟ้าก็คือ อาร์ เอส ไอ overbought นะครับอ่า oversold นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีส้มก็คือ over overbought นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ หลังจากนั้นนะครับ กลยุทธ์ของเราก็คือเราจะทำการ ซื้อ ดี ซี เอ นะครับ โดยทำการ ซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ตัวจุดสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการซื้อนะครับ เป็นการซื้อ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  ส่วนถัดมาก็คือเราจะทำกำไรโดยใช้ หลักการ วี เอ นะครับ ก็คือถ้ามันมีกำไรเนี่ย เราก็จะทำการขายออกเป็นไม้ๆนะครับ แล้วก็ซื้อคืนเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ซื้อซื้อเพิ่มเข้ามาซื้อเพิ่มเข้ามาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงลงเนี่ยเราก็จะซื้อนะครับ ซื้อซื้อ ส่วนถ้าเป็นช่วง ขาขึ้นนะครับ ก็เราก็จะเริ่มขายนะครับ จุดนี้ก็ยังไม่ขายเพราะว่า เส้นสีเขียวคือเส้นค่าเฉลี่ยของ เราเนี่ยเวลา ดี ซี เอ นะครับ มันยังไม่กำไรเนาะก็จะยังไม่ขายนะครับ ก็ตรงนี้ก็ทำการซื้อ อ่าซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอกำไรปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับตรงจุดนี้ก็จะทำการขายทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้น Fast DCA ของเราเนี่ยก็คือเป็นการซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับขายทำกำไรด้วยหลักการ วี เอ นะครับ ทีนี้ อ่า ความพิเศษของระบบนี้ก็คือผมเทรดคู่กันโดยใช้ Swing Trade อีกคู่คู่เงินหนึ่งนะครับ ก็เป็น ยู เอส ข้างล่างเป็น ยู เอส ดี ที ข้างบนเป็น ยู เอส ดี ซี นะครับ ข้างบนก็จะใช้เส้น Common Line นะครับ ถ้าตัดขึ้นนะครับ เราก็จะเทรด หนึ่งไม้นะครับ โดยที่ใช้ไซส์เนี่ยเท่ากับตัว ดี ซี เอ นะครับ แล้วก็ถ้าตัดลงอย่างตรงนี้นะครับ เราก็จะขาย long เปิด short นะครับ ขาย long เปิด short ส่วนถ้าถ้าตัดขึ้นเราก็ขาย short เปิด long สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการ เขียวซื้อแดงขาย swing trade เป็น เป็นรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการ swing trade ก็จะทำให้ เราสามารถสมมติเวลาตลาดมันลงนะครับ ระบบก็จะ short พอร์ตไว้ให้เรา hedging ไว้ให้อัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่พอร์ต ตอนที่กราฟมันลงเนี่ยมันเราก็จะไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดลบเยอะนะครับ ข้างล่างก็ทำกำไรไปส่วนข้างบนก็ทำการ เทรด swing trade hedging นะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นเขียวเนี่ยเราก็จะถือถือ position long ไว้เท่ากับตัว long ดี ซี เอ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้ามันวิ่งขึ้นจริงๆเนี่ยเราก็จะได้ทั้งกำไรในส่วนของ long ดี ซี เอ กับกำไรในส่วนของ long ที่เป็น swing trade ด้วยนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้ ทีนี้นะครับก็ วิดีโอนี้ก็จะขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับว่า เอ่อถ้าเอาหลักการนี้นะครับไปหากำไรนะครับ อย่างเช่น เอ่อเอาไปทำบอทเทรดเพื่อขายนะครับ เอาไปทำเอาไปสอนนะครับ เอาไปทำคอนเทนต์แจกฟรี เอาไปเขียนบทความพวกนี้นะครับ ถ้าคุณเอาไปหาเงินนะครับ ก็ ตัวนี้ผมจดลิขสิทธิ์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอแจ้งอนุญาตว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ทำนะครับ ก็ ถ้าเจอก็อาจจะ มีเรื่องของกฎหมายได้นะครับ ถ้าใครต้องการใช้จริงๆนะครับ มีความประสงค์ดีอยากจะช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ทักเข้ามาคุยก่อนได้นะครับ ว่าตัวนี้ผมอนุญาตให้ใช้หรือเปล่าสำหรับทำอะไรประมาณนี้ได้นะได้นะครับ ก็ลองคุยกันดูก่อนนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่สนใจอยากใช้เนี่ยก็เดี๋ยวรอให้ทำบอทให้เสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นบอทบน TradingView นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาให้ ผู้ ผู้ใช้ทั่วไป ใช้ได้นะครับ เพราะว่าทางผู้ใช้เองก็จะได้โค้ดทั้งหมดไปนะครับ ก็เลย สามารถเอาไปทำอะไรต่อได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังไม่อนุญาตนะครับ ก็ แต่ว่าสำหรับใครที่ อ่ามี มีงบพอสมควรอยากจะมาเทรดร่วมด้วยนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ ผมก็จะใช้บอทที่อยู่กับผมเนี่ยยิงผ่าน เอ พี ไอ เข้าไปให้นะครับ ก็คือคุณก็จะไม่ได้โค้ด แต่ว่าผมก็จะยิงบอทให้มันเทรดให้ประมาณนั้น อันนั้นยังทำได้อยู่นะครับ แต่ว่า มันก็จะเสียเวลาเรื่องของการ config การดูแลพวกนี้นะครับ ก็ ถ้าใครทุนยังไม่เยอะก็รอรอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ใช้กันแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่าโอเคนะครับ ก็ตอนนี้บอทก็รันใกล้จบแล้ว เดี๋ยวรอให้บอท รันให้จบก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ อยากจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับ ว่าอันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ที่ ที่ผมสร้างขึ้นมาเนาะก็จะขอปกป้องสิทธิ์ตัวเองไว้ก่อนนะครับ ส่วน ในอนาคตเนี่ยก็จะเปิดให้ทุกคนใช้แน่นอนนะครับ อ่าโอเค ก็ในตอนสุดท้ายเนี่ยบอทตัวนี้นะครับ ก็ สรุปผลก็คือ เทรดไปใช้เวลา เก้า วันนะครับ ตัวนี้เป็น Fast DCA นะครับ Fast Fast DCA คือใช้เวลาที่ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ได้กำไรมา ตอนนี้คือ เท่าไหร่นะ เก้า วันนะครับ ได้มา หกสิบ เหรียญนะครับ แต่ว่า เก้า วัน หกสิบ เหรียญ แต่ว่าใช้เงิน น้อยที่สุดก็คือ ห้าสิบสอง เหรียญนะครับ สมมติว่าถ้าเราใช้ เงินเงินทุน หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็ได้กำไรมา หกสิบ เหรียญ ก็จะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ต่อ เก้า วันนะครับ ต่อ สิบ วันละกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับตัว บอท Fast DCA นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามา พบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ งั้น ผมก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่